ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้นะครับบูมน้อยจะพามากินซุปมะเขือ 1 กิโลครับพี่น้อง น่าจะโลกว่านะมันเป็นโลเดียวดอก อันนี้ฝีมือพี่หมวยนะครับ ฝีมือ คุณภรรยาคุณเมียนะครับ นี่พี่น้องครับผม ใส่ปลาทู แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีลวกผัก มากินนำกันพี่น้องครับผมหิวข้าวแฮงพี่น้องอยากเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้นะจะไปใส่มาใส่มื้อนี้อ้อมทีบอยู่ ซุปมะเขือถือว่าเป็น อาหารพื้นบ้านนะครับ ของชาวอีสาน ซุปมะเขือใส่ปลาทูหลายๆแซ่บพี่น้องปลาแดกนัวๆปลาแดก ผักบวบ กินแล้วก็สิขายของบัดนี้พี่น้อง คืนนี้ก็ไลฟ์สดปกติ สำหรับไลฟ์นี้ก็ คลิปนี้ก็ กินอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปกินอยู่หน้าน้ำ แซ่บแห้ง แซ่บ อันนี้ก็เอิ้นปลาคาขาอ่อน อร่อยมากแม่ เป็นนางฟ้าเอา ตัว อันนี้ปลาขา ผักชะอม มื้อนี้ไม่ได้กินข้าว มื้อนี้กินตะกับ ขออนุญาตใส่ซ้อน ถ้ากินกับข้าวเหนียวเดี๋ยวสิตุ้ยข้าวไม่ใหญ่ด้วยพี่น้องเนาะ ตอนเย็นเราจะไม่กินแป้งนะครับบุ้ยไม่กินแป้ง แซ่บแห้ง ตามจริงมื้อนี้ก็สิไปกินอยู่หน้าเลยพี่น้องแต่ว่า บ่มีเวลาเลยมื้อนี้ ชีวิต หนักอยู่เลยแต่ละมื้อ อร่อยมาก มะเขือ แล้วก็มีต่อนปลาทูเน้นๆจ้า แต่แม่ง บ่น่าจะเบิดดอก มันหลาย อันนี้ พี่หมวยทำนะครับวันนี้ อยากกินยังเมียแกให้กินพี่น้อง ใช้ช้อนแล้วหนึ่ง สมัยได้อีบอยอีเมียเขากะ ตั้งแต่บรรพบุรุษของเรากะใส่มือคุยเนี่ยแหละพี่น้อง บ่ได้ใส่ช้อนแบบนี้ได้แต่ก่อนน่ะ ถ้ากินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บแห้งเลย กินกับข้าวเหนียวจะอร่อยมากเลย ครับ ซุปมะเขือ ถือว่าเป็นอาหารโปรดของบูมเลยนะ เพราะว่า มักหลาย มะเขือประมาณโลกว่าด้วยเนี่ยพี่น้องป๊าด อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ เป็นคนที่กินเร็ว ไม่ได้เฝ้าไปขายของ คืนนี้จะมีชุดเดทนะครับ เป็นงานของ เป็นเดทไหมญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าเป็นงานของคนไทยเป็นคนตัดนะครับ เดี๋ยวบูมจะไปขายของก่อนไปพี่น้องครับผม สำหรับไลฟ์นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แนะนำเมนูเด็ดนะครับ เฮ็ดกินอยู่บ้านเจ้าของกะแซ่บ วิธีการทำไม่ได้ยากหรอกพี่น้องครับผม ใส่ปลาทู ต้มมะเขือ ใส่ชูรสหลายๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับพี่น้องครับผม เสียงแหบ บ่มีเสียง โอเค เจอกันจ้า สวัสดีจ้า